นอขายกิจการหอพักนะคะ ผู้เช่าเต็มค่ะ ทำเลใกล้มอแม่โจ้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ที่แปลงนี้เป็นเนื้อที่โฉนด 384 ตารางวาค่ะ เกือบ 1 ไร่เลยนะคะ มีห้องเช่าทั้งหมด 20 ห้องค่ะ อายุหอเพียง 3 ปีนะคะ เป็นห้องแอร์ทุกห้องค่ะ ปัจจุบันผู้เช่าเต็มนะคะ เจ้าของอายุเยอะแล้วที่จะขายก็เพราะต้องการที่จะพักผ่อนนะคะ เป็นหอใหม่ค่ะ มีพื้นที่ตากผ้านะคะ มีตู้กดน้ำ มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ 5 เครื่อง แล้วก็แทงสำรองน้ำ ทำเลดีนะคะ อยู่ห่างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ 5 กิโล ห่างจากแยก